ที่รัก รักจ๋า ออกมาได้แล้ว
ออกมาเถอะนะ พวกเราไม่ทำอะไรคุณหรอก ขวัญ
ออกมาเถอะที่รัก เฮ้ยพอได้แล้วเว้ย มึงอย่ามาพูดอะไรพล่อยๆนะเว้ย ขวัญอะเขาเป็นของกูต่างหากไม่ใช่ของมึง ที่รัก
ขวัญ กูว่า ต้องไปทางนั้นแน่เลยอ่ะ ตามไปปะ
ที่รัก
ขวัญ
ที่รัก
คุณขวัญ คุณขวัญคะคุณขวัญ
ผู้หญิงฟอส
คุณขวัญมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย
หลบไปฉันจะไปจากที่นี่
จะไปไหนคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆผู้ชายพวกนั้นมันก็ตามล่าฉันน่ะ
คุณขวัญบอกเฟิร์สก่อนสิคะทำไมผู้ชายสองคนนั้นเขาถึงเป็นแฟนคุณขวัญได้อะ
ฉันไม่รู้จริงๆอะ
คุณขวัญบอกเฟิร์สก่อนสิคะเฟิร์สไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอะมันไม่ปกติค่ะคุณขวัญ
ฉันไม่รู้ผู้ชายพวกนั้นตามล่าฉันเพราะว่าหลังจากที่พ่อฉันตายอะ
เอา
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ยมาแล้วเร็วมาทางนี้
ไปไหนคะไป คุณขวัญคะทำไงดีอะพวกมันตามกันมาแล้วอะคุณขวัญว้าว
ไปก่อนเร็วเร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูว่าเราแยกกันไปดีกว่าเดี๋ยวกูตามมันไปแล้วมึงแยกไปทางนู้นโอเคไหม
เดี๋ยว เรามาทำข้อตกลงกันก่อน ถ้าเกิดใครเจอตัวก่อนคนนั้นได้ไปโอเคนะ
ไม่ขวัญเขาไม่ใช่สินค้านะเว้ยและอีกอย่างขวัญเขาเป็นของกูตั้งแต่แรกแล้วด้วย
พูดบ้าอะไรเนี่ย ไม่อายปากบ้างเลยไงทุกคนเขาตามหาขวัญเพราะด้วยเหตุผลเดียวกันทั้งนั้น ไม่ใช่เพราะรักซะหน่อย
เร็วนี่ก่อน ไปทางนี้ ที่พวกนั้นตามล่าฉันอะเพราะว่ามันต้องการเงินฉันแน่ๆเลยอะถ้าพ่อฉันยังอยู่นะทุกอย่างคงไม่เป็นแบบนี้หรอก
คุณขวัญคะเราจะทำยังไงกันดีล่ะถ้ามันตามหาคุณขวัญเจอมันต้องเอาตัวขวัญไปแน่เลยค่ะทำยังไงดีอะ คุณขวัญคะเฟิร์สรู้วิธีแล้วค่ะ เดี๋ยวเฟิร์สจะถ่วงเวลาไว้ให้คุณขวัญหนีไปก่อนนะคะ
ไม่อะ
ต้องได้ค่ะคุณขวัญไม่งั้นน่ะพวกมันเอาตัวคุณขวัญไปแน่ค่ะ
แต่ว่าถ้าพวกมันรู้ว่าฉัน
เชื่อเฟิร์สค่ะคุณขวัญหนีไปไปไป สวัสดีจ้ะหนุ่ม
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันเป็นใครอ่ะก็ไม่สำคัญหรอก เอาเป็นว่าฉันอยู่ตรงนี้แล้ว
นี่คุณไม่มีใครสนใจหรอกนะว่าคุณจะอยู่นี่อ่ะ
ฉันได้ยินมาว่าพวกคุณตามหาคุณขวัญกันเหรอคะ
ใช่ แล้วเธอเห็นขวัญไหมล่ะ
เห็นค่ะ แต่วันนี้ไม่เห็น
ถ้าไม่เห็นก็หลบไปอย่าเกะกะ เฮ้ยยังไง
คุณขวัญคะหนีไปค่ะ
ไป
คุณใจคะ คุณใจมาช่วยคุณขวัญด้วยค่ะ ฉันไม่รู้ว่าอยู่ไหนเดี๋ยวพวกเราส่ง location ให้นะคะ ได้ค่ะรีบมาเลยนะคะคุณใจ คุณขวัญ
คุณหนีพวกผมไม่พ้นหรอกครับ
ไม่ ฉันไม่ไปไหนกับพวกแกทั้งนั้นแหละ
ไม่เอาหน่าขวัญผมสัญญานะถ้าคุณไปกับผมอ่ะ ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุดเลย
หรือไม่ก็เลือกผมสิครับ คุณก็รู้ว่าผมรักคุณมาตั้งนานแล้วอ่ะ
ไม่ ฉันไม่จำเป็นต้องเลือกใครทั้งนั้น ฉันไม่ได้รักและไม่ได้ชอบพวกแก
ขวัญ แต่คุณต้องมีคนบริหารมรดกที่พ่อคุณให้มาซึ่งนั่นก็คือผมเอง
ไม่ ฉันบอกว่าฉันไม่เลือกไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไตคะ
เลิกยุ่งกับขวัญซะ เขาเป็นแฟนฉัน พวกแกเข้าใจไหม
ไม่ ยังไงขวัญก็ต้องเลือกหนึ่งในพวกเรา
ไม่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่เลือก ฉันมีแฟนแล้ว และฉันก็รักเขามาก ได้ยินไหม
เดี๋ยวนะผู้ชายคนนี้รวยที่สุดในภาคเหนือไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าคุณไม่ต้องการมรดกอ่ะ ก็ยกผู้หญิงคนนี้ให้ผมซะ
ใช่ ฉันรวย และฉันก็รวยมากด้วย แต่ที่ฉันรวยแบบเนี้ยก็เพราะว่าฉันทำงานสุจริต ไม่เหมือนพวกแก ที่วันๆเอาแต่ข่มขู่ผู้คน ทำร้ายผู้หญิง ขโมยเงินคนแก่ และฉันมีหลักฐานทั้งหมด ที่จะมาเอาผิดพวกแกได้ และถ้าพวกแกยังไม่เลิกยุ่งกับขวัญ ไม่เกินพรุ่งนี้พวกแกได้นอนคุกแน่
ถ้าคุณขวัญเขามีคนที่เลือกแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ใช่ยินดีด้วยนะครับ
ทีนี้พวกแกก็ไสหัวออกไปได้ละ รู้อย่างนอนคุก
ไม่ครับไม่ครับ
ไตคะ คุณรู้ได้ยังไงอะคะว่าขวัญอยู่ที่นี่
เฟิร์สเองค่ะ เฟิร์สเป็นคนบอกคุณไตเองค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะเฟิร์ส
ขวัญ แล้วนี่คุณเจ็บตรงไหนไหม คุณเป็นไรไหมอะ ผมรีบมาหาคุณเร็วที่สุดเลยนะ ผมกลัวว่าคุณจะเป็นอะไรไปอะ ผมจะปกป้องคุณทุกที่ เหมือนที่ผมสัญญากับพ่อคุณไว้ไง
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณค่ะที่รัก ขวัญรู้สึกปลอดภัยทุกครั้งเลยที่มีคุณอะ
คุณไม่ต้องกลัวนะ ไอ้คนพวกนั้นน่ะ มันคงมาทำอะไรคุณไม่ได้อีกแล้วแหละ
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะนะคะ
ไป
เดี๋ยวก่อนสิคะ เอาเฟิร์สกลับด้วยสิคะ เฟิร์สอะกลัวกลัวค่ะ กลัวว่าผู้ชายสองคนนั้น เขาจะมาขโมยหัวใจเฟิร์สนะคะ
ตื่น
ตื่น ค่ะ